ที่หมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงัดและห่างไกลจากความวุ่นวาย มีร้านขายของชำเล็กๆ ตั้งอยู่ริมทาง ร้านนี้เก่าแก่และเต็มไปด้วยของสะสมแปลกตา แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนมากที่สุดคือ ตู้เพลงหยอดเหรียญที่ตั้งอยู่ร้าน มันเป็นตู้ไม้ที่มีลวดลายแกะสลักสวยงามและปกคลุมไปด้วยฝุ่น ราวกับว่ามันไม่ได้ถูกใช้งานมานานหลายสิบปี แก้มเด็กสาววัยรุ่นในหมู่บ้านผู้ชื่นชอบฟังเพลง ได้แวะมาที่ร้านแห่งนี้หลังจากได้ยินจากเพื่อนบ้านว่าตู้เพลงนี้ มีเพลงเก่าหายากที่ไม่มีใครเคยได้ยินอีกแล้ว ความอยากรู้อยากลองทำให้เธอตัดสินใจหยอดเหรียญเพื่อฟังเพลง แต่ก่อนที่เธอจะกดเลือกเพลง เจ้าของร้านชราเอ่ยเสียงต่ำๆอย่างแผ่วเบา หนูระวังให้ดีนัก เลือกเพลงผิดอาจไม่ใช่แค่เสียงเพลงที่ตามมา แก้มยิ้มแห้งๆ คิดว่าเป็นเพียงคำขู่เล่นๆจากชายชรา เธอเลื่อนนิ้วกดเลือกเพลงที่ชอบ ทันทีที่กด เสียงดนตรีเก่าๆก็ดังขึ้น ละม้ายคล้ายกับเสียงเครื่องดนตรีไทยที่ผสมผสานกับทำนองสากล เธอเพลิดเพลินและ